ค้นพบก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านเด็ดย่านพหลโยธินพญาไทร้านนี้เขาเปิดมากว่า แปดสิบ ปีแล้วทุกคน บอกเลยใครสายเนื้อไม่ควรพลาดร้านนี้ที่ร้านเขามีทั้งเนื้อสดเนื้อเปื่อยเครื่องในใครชอบส่วนไหนก็สั่งพี่เขาได้เลยจ้ะวันนี้เราสั่งแบบเนื้อรวมมาเราสั่งเป็นเส้นเล็กแห้งกับบะหมี่น้ำดูดิทุกคนเนื้อรวมโคตรน่ากินนะชามนี้เราสั่งเป็นพิเศษนะใครกลัวไม่หมดสั่งแบบธรรมดาได้แล้วบอกเลยทุกคนเครื่องในร้านนี้คือเด็ดจริงๆแล้วเอาดีๆน้ำซุปเนื้อของพี่เขาโคตรหอมน้ำซุปที่ร้านของพี่เขาจะออกเชงๆนะไม่เข้มจนเกินไปแล้วคือวันนี้มากันหลายคนเลยอยากลองหมูตุ๋นด้วยแล้วดูหมูหมักพี่เขาดิดูนุ่มเด้งมากทีเด็ดเลยเขาบอกว่าน้ำซุปของที่ร้านทำจากลำไยด้วยน้ำซุปเลยหวานกลมกล่อมใครอยากมาลองร้านพี่เขาอยู่ตรงพหลโยธินใต้ทางด่วนพระรามหกน่ากินไปหมดทุกอย่างเลยเธอบอกเลยนะถ้าใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้อง save คลิปนี้เก็บไว้เลยที่ร้านมียำน่องลายกับเนื้อลวกจิ้มให้สั่งด้วยชามนี้เป็นบะหมี่น้ำเนื้อรวมได้เยอะสะใจส่วนก๋วยเตี๋ยวหมูจะรับแบบน้ำหรือแบบแห้งดีคะพวกเมนูของทานเล่นที่ร้านก็มีหลายอย่างเลยจะลูกชิ้นปิ้งไส้กรอกอีสานปอเปี๊ยะทอดที่ร้านทำเองหมดเลยแล้วขนมถ้วยนี่ขอป้ายยาเลยนะถ้ามาต้องโดนอร่อยมากอ่ะมาเริ่มกันที่บะหมี่น้ำเนื้อก่อนเลยบะหมี่ไข่ลวกมาได้กำลังดีเส้นเหนียวนุ่มแล้วแนะนำเลยนะถ้ามาต้องสั่งเส้นเล็กแห้งโคตรหนึบหนับโคตรดีอะทุกคนเขาลวกมาได้ดีมากๆกินเพลินสุดถ้าเป็นแบบแห้งพี่ก็จะใส่ซีอิ๊วคลุกมาให้ด้วยแล้วต้องตบมือดังๆให้กระเทียมเจียวกากหมูเจียวของที่ร้านเลยโคตรดีเนี่ยถ้าใครอยากลองเส้นใหญ่ร้านนี้คือเส้นไม่หนาจนเกินไปแล้วหนึบหนับกำลังดีส่วนเนื้อน่องลายลวกจิ้มอันนี้บอกเลยว่าละลายไปในปากส่วนเอ็นเด้งดึงละมุนมากน้ำจิ้มของที่ร้านเผ็ดเปรี้ยวแซ่บสะใจเลยอ่ะขอซีนให้ปอเปี๊ยะทอดของที่ร้านหน่อยเขาทำเองเลยนะทุกคนแป้งกรอบไส้แน่นน้ำจิ้มอร่อยแล้วนี่ตัวจบเลยขนมถ้วยไม่กินถือว่าพลาดมากอร่อยจนต้องขอซื้อกลับบ้านเส้นเล็กแห้งคลุกซีอิ๊วดำนี่มันหนึบหนับสะใจมาก
น้องสาวของหนังสติ๊กนี่นะ
ส่วนเนื้อตุ๋นนี่ไม่ต้องพูดถึงละลายละมุนมากทุกคนแล้วฉันอยากจะยกมงให้กับเครื่องในของเขามากลวกมาดีมาก
ไปตักอร่อย
อย่างไส้นี่ไม่เหนียวไม่คาวเลยแล้วอันนี้คือเส้นใหญ่ที่เหมาะกับก๋วยเตี๋ยวน้ำเชงๆเพราะมันไม่หนาจนเกินไปแล้วพวกเธอหมูหมักเขานุ่มมากส่วนลวกจิ้มกับยำน่องลายนี่เผ็ดเปรี้ยวแซ่บไม่ต้องสืบ
จิ้มแซ่บมาก
เราว่าเนื้อน่องลายของที่ร้านตุ๋นมาได้ดีเลยนะมันละมุนนุ่มหายไปเลยเนี่ยร้านชื่อก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายก๊งเจ้าเก่าเปิดเจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นมีที่จอดรถ